สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ สวัสดีเช้าวันพุธสดใสนะคะ วันนี้ วันดีนะคะ วันดีทั้งวันเลย วันนี้น้องนโมก็สู่ขวัญรับขวัญน้องนโมนะคะ ส่วนพี่ๆเดอะแก๊งเราก็จะไปร่วมทำบุญนะคะ ที่วัดบ้านตากลางนะคะ ปานนี้ว่าแมนมูเขาล่อละตีไปออกไปเส้นนี้เลยนี่ออกไปนี่เลยนางโค้งไปพุ่นเลย ถอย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 เอ่อแม่แม่ เอฟ ซี ขาแจ้งแม่สมหน่อยค่ะ ว่าเพื่อนเพื่อนไปรอกันที่บ้านน้องดาวหรือยังคะไปครบหรือยังไปบอกพ่อแนเด้อค่ะ พี่ปีกำลังจะไป แม่ตายอยู่บ้านเด้อลูกเด้อเดี๋ยวพี่ปีไปทำบุญเดี๋ยวเอาบุญมาฝาก สวัสดีจ้าป้าประภัยมากันครบแล้ว โอ้ขอบคุณค่ะ บอกเขารอบพี่ปีแน่พี่ปีกำลังไปพอเสมเพิ่นกำลังกินข้าวแล้วแล้วก็กินยาไหมค่ะต้องได้กินข้าวแล้วก่อนจังได้กินยาโอ้ยพี่ปีไปสายจังพะนะไปสวยจังพะนะ <laughs> คนสวยกับไปสวยล่ะค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณพี่จุฑาทิพย์ค่ายากอยู่ค่ะค่ายากอยู่จักอีหยังดอกมื้อนี้ทั้งบ้านน้องนะโมแลนทั้งแลนไปแลนมาค่ะ มันก็เลยเป็นตียากยากแน่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ภาตการ สวัสดีนะคะ โอ้เดี๋ยวผู้บ่าวบัวโอ้ไปพร้อมผู้บ่าวเลยเฮ้ผู้บ่าวบัวก็กำลังออกมาคือกันพุ่นไปไปไปผู้บ่าวบัวก็จะไปด้วยกันนะคะ วันนี้ผู้บ่าวผู้สาวไปพร้อมกันเลยมื้อนี้แท็กทีมแท็กทีมโมเมนต์นาโน่ก็ไปบ่นาโน่พี่ชื่นโอ้ไปหมดบ้านตัวนี้บ้านพี่บัวนี่ ไปทำบุญทั้งบ้านนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่วาสนานึกว่าตาสิสายคนเดียวบ่แม่นตัวนี้พี่บัวกับมาสายคือกันบ้านใกล้กันค่ะ มันก็เลยมาสายน้ำกัน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยขั้นติเคยย่างจังสันย่างเตะขาเจ้าของ เรามีเพื่อนไปแล้วเราไม่อยากอายคนแล้ว เรามีเพื่อนไปสายอยู่เราไม่อยากอายคนนะ สวัสดีค่ะคุณพี่เสพน้อย เฮ้ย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 จันหลันจันหลันจันหลันจัน โอ้ยนาโน พี่ชื่น มารออยู่ที่นี่แล้วนะคะ ที่บ้านพี่บุญคง ป้าป้าป้ามาเด้อ สิไปหมองเดียวกันบ่นี่ ไปวัดนะบอก บ้าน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 พี่บัวนะคะ มาหมดแท็กทีม มาเสียมยางลัดไปนั่นละเฮ้า พุ่นยางไปทางพุ่น หมอบออยู่นั่นละเพิ่นปลูกอีหยังวันนี้หญ้าบ่ ฮัลโหลคอนนิจิวะค่ะ รวมตัวพร้อมๆนะ <laughs> สาวสวยมาสาย พ่อก็ยากแม่ก็ยาก โอ้รอด้วยติดโฆษณาอยู่เพิ่นว่าจ้าน้องสุจิตรามามามา รออยู่ค่ะรออยู่ <coughs> มาได้จ้าแม่แม่ เอฟ ซี เราจะไปทำบุญร่วมกันนะคะ ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะคะ เกิดชาติหน้าสันใดเฮาสิได้มาพ้อกันอีกค่ะเป็นพี่เป็นน้องกัน เฮ็ดบุญนำกันไว้หลายๆ ไปทางใด พี่เดือนแม่แป้ง ไปย่างโค้งไปแม่สิลัดเด้อแม่บ่ไปนำเด้อ สวัสดีค่ะพี่นิสาชน มาค่ะมื้อนี้มาให้กำลังใจพี่ปีกับเดือแก่งเด้อค่ะเด้อปุ่นแก้วตา แก้วตาเราก็มาแล้ว เขาล่อสาวปีผู้เดียวตัวนี้ ใช่เลิฟป้าเจ้าคือได้อยู่กลางใจเมืองเขาแท้ จ้าสวัสดีจ้าน้องสุจิตรา มาแล้วมาแล้วพี่ปีเฮาย่างโค้งค่ะคุณเพราะว่าแม่แป้งกับพี่เดือนอยู่ข้างในนี่ พี่ปีก็เลยต้องอ้อมไกลนะคะ เบ้อแก้วตาเล่นแบบสนุกเลยแก้วตา เออ เปื้อนแล้ว แก้วเอ้ย เปื้อนหมุนอกโลกเลย พุ่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะเออร่าสาวอุ่มมาเจอกันแล้ว น้องดาวนู่นค่ะน้องดาวนู่นยังพันได้อาบน้ำเลยพุ่นระวังไปหาแม่อันเดือนชายเด้อจ้าพี่ตุ๊กสวัสดีค่ะไปค่ะนู่นค่ะครอบครัวนะคะไปนะคะนุ่นรถพ่วงนะคะง่าเลิฟเอ้ยเลิฟไปเลยค่ะนุ่นรีบไปหาน้องเลยค่ะนุ่นไปหาน้องก่อนเลยมาถึงนะคะรู้รู้ว่าน้องอยู่ตรงไหนนะคะสวัสดีค่ะพี่แขก <laughs> คุณมือหน่อยผาดหลังเขาแล้วคุณน่ะสาวปีบ่ไปไสดอกก็วนน้องอยู่นั่นล่ะสาวปีนั่นยื้ยเลิฟโทษโทษเข้าโรงเรียนนี่เก่งคักเสี่ยมิ่งเสี่ยมิ่งคงไม่ได้ไปนะคะเสี่ยมิ่งเพราะว่าเสี่ยมิ่งยังเด็กอยู่นะคะก็สงสัยคุณตามยังไม่พาไปนะคะอุ้ยเจเจรถถัง <laughs> ใช่ค่ะวันนี้คงจะไม่มีแดดนะคะบรรยากาศดีนะคะพ่อเซมจับพ่อเซมจับสวัสดีค่ะคุณพี่สุภาพรพี่ปีรักน้องดาวค่ะใช่ค่ะโอ้เจรถใหญ่เจรถถังเฮามาโอ้บ้านนี่เพิ่นมาหมดบ้านอีหลีตัวละเนาะเพิ่นไปหมดบ้านเลยตัวนี้เฮ็ดบุญอีหลีตัวนี้ก็ไม่นะคะพี่ตุ๊กพูดน่ะเบิ่งดาวเบิ่ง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 เออแม่นติพี่แขกนุกกะย่านเนาะโอ้นอนเล่นดินแล้วบัดนี้นอนเล่นดินแล้วใช่ค่ะเจ๊ตัวใหญ่มากบ้านบ้านหลังนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะถ้ามาดามไพอ่าอันนั้นของแท้พะนะ <laughs> หนูเบิ่งบ่ออกได้พี่แขกว่าตัวใดเป็นตัวใดเพราะว่าตัวใหญ่คือกันไหมค่ะคุณชายตื่นสายมาแต่เช้าค่ะวันนี้คุณชายตื่นสายมาก่อนเพื่อนกลัวจะมาไม่ทันเพื่อนนะคะคุณชายตื่นสายของเรา กลัวว่าจะมาไม่ทันเพื่อนนะคะ
นี่แล้วจริงๆเขาบอกให้เอาไหล เอาเบอร์หา
ก็ไปเดอะแก๊งนี่แหละค่ะ นี่ไปเดอะแก๊งนะคะ ที่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะ ไปทุกเชือกนะคะ อุ้มบุญ เลิศรัก เลิฟ บ้านน้องแก้วตาสี่เชือกนะคะ พี่ปีดาว แล้วก็บ้านน้องเสือนะคะ ปลากระแยงบ่เห็นค่ะ ยังบ่ทันเห็นปลากระแยงค่ะพี่แป๋ว ถูไปถูต้นไม้ก่อนขั้นขั้น
แต่หมู่บ้านไปเตลิดไปพุ่นเลยลืม
เออแม่ว่อน พี่วาสนาเราร่วมทำบุญน้ำลอยคะแนน ร่วมทำบุญพี่วาสนาร่วมทำบุญหนึ่งร้อยคะแนน
สวัสดีครับ
โห <laughs> สวัสดีครับพอรุ่นว่ะ
สวัสดีค่ะ
ตัว นี้เลือดเดียวใส่ใส่ถุงไหนเลยวะเนาะ
ปุ่นตัวนอนชาจุ
มื้อนี้สิไปเอาหญ้าอีกบ่
ไป
ไปหญ้าย่างเต็มรถเลย
เนี่ย
เอา
<laughs> เอา <laughs>
เมื่อคืนมันเลยบ่ได้นอน
สวัสดีค่ะแม่สมช่องไม่เตือนอีกแล้วเพิ่งมาจากช่องแม่โมโอ้สวัสดีค่ะป้าต้อย
มาไม้ฝนมันห้องแล้ว
ดาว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 
เออ น้องสุจิตาบอกว่าสวัสดีค่ะแม่แม่ควานพ่อพ่อควานทุกท่าน
ครับ
โอ้ยคนต้องคนใส่จังได้ใส่ใส่หมวกงามแท้หมวกใบบักใหญ่เลย
มันฮ้อนมันฮ้อน
มันฮ้อนแม่นบ่โอ้ปุ่นปลากระแยงมาละค่ะปุ่นปลากระแยง
คนเขารักลูกรักเมียที่เมียเพิ่นเชื่อเพิ่นมันบ่บอกไร
อันอยู่กับอยู่กับ อยู่กับน้องดาวนี่เจหยังโกะ เจไพบูลย์บ่
ตัวลำพูนลำ
ลำพูนบ่
ถ้าแกตัวมาแล้วเป็นบ่ได้
เจลำพูนค่ะ
ไปไปล้างสั่งเขา
เดินไปค่ะเดินไป
ไปเจ็บไปไปล้างสั่ง ล้างสั่งบ่ล้างหรอก มาล้างสิ บ่ล้างไปสภาพ ไอ้สี่ละเขาจะมา
เลิบเอ้ยเลิบ น้ำกะขี้ข้านอาบ
อาบมาแล้ว
อุ้ย
นี่แหละแป้งมึงจะว่าแป้งบ่
โอ้ยยากกูอยู่เนาะ
<laughs>
ยากยากว่ะ เลขาเขาเฮงดีเลย
ปุ่น ขาเหย้าขาเหย้า ขาเหย้ากับขาเหย้าอยู่ด้วยกันแล้ว งานนี้พี่ฟ้าเฮาคือสิบ่ได้ไปเนาะ
บ่ไปตัวเป็นหยังดอกค่ะ
งานนี้พี่ฟ้าไม่ได้ไปนะคะ แต่ว่าแม่แก๊สกับพ่อหนอมไปนะคะ ไปช่วยงานที่วัดนะคะ เสี่ยมิ่งเราก็ไม่ได้ไปนะคะเสี่ยมิ่งเราคุณตาพริกไปแทนนะคะ
ไป standby รอแล้ว
เสี่ยมิ่ง
ต้อยช่วยเลยต้อย
ไปสม มันเข้าไปห้าออกไปบ่
เออ
ไปร้ายกว่าเขา
ยัง
มันมีผู้ใดหลาย
อันหู
แม่ต้อยนั่นล่ะที่หลายก็มู อ่าครอบครัวแก้วตา
ร้อยบาท
เอาฝากถือจักบึดเนี่ย
เดี๋ยวค่อยก่อน
บอกแก้ตาเด้อว่าเขาออกคนละพันหรอเด้อนี่
ตาหนึ่งหมื่น
สวัสดีค่ะพี่แขกสวัสดีค่ะป้าต้อยสุกิตา สวัสดีค่ะ เจ๊อะไรนี่คะเจ๊เจ๊ยังเกาะไม่ใช่เจ๊ไพบูลย์
เจ๊ไพบูลย์ ลำพูน
เจ๊ลำพูนอ้วนอยู่ไหนอ้วนอยู่ไหนคะอ้วนบาง
หายหมดแล้ว
นู่นค่ะอ้วน
เจ๊ลำพูนแล้วเจ๊เชียงใหม่อยู่ที่ไหน
ขออนุญาตนะคะถือกล้องแทนแม่สมแป๊บนะคะเพราะว่าแม่สมกำลัง
กับเจ๊ลำปาง
สวัสดีค่ะพี่สายชนคนหล่อ นั่นค่ะอ้วน บังมิดเลย
สองร้อยบ่
สองพัน
เราสั่ง
โอเคเนาะ
สั่งกับไปซีโต้แล้ว
อืมสั่งไปที่ตัวละหลายๆชั่วโมง นั่นมันมีคนเอาเงินมาล่ะ
บ่ได้เอามาเนาะ ไปขี่สร้างไปที่เขาตั้งบันได
คุณจุธาทิพย์สวัสดีค่ะ
เขาตั้งไว้บันได
เห็นบ่ ใครผู้ใดมันกับใครเด้อมื้อแลง
เออใช่ เออมันยังทำท่า
สนุกค่ะสนุกเราจะไปทำบุญกันนะคะ เราจะไปทำบุญกัน
ไอ้เดี๋ยวเบาดูเด้อ
เราต้องสวมหน้ากากกันทุกคนนะคะเราสวมหน้ากากกันทุกคน <laughs> สบายดีไหมคะแม่แม่พ่อพ่อทุกคนสบายดีค่ะ เอาเอาแม่สมมาแล้วค่ะ
ขอบคุณแม่ภัยค่ะ
แม่ต้อยบ่มีคนซื้อหมา
เออขบวนพร้อมค่ะขบวนพร้อม ขบวนพร้อมแล้ว
ต้อยยืมเขาก่อนก็ได้ตัว ยืมเขาก่อนก็ได้
พี่ปีเราวันนี้ต้อง ตามติดดาวนะคะ <laughs> ห่างน้องบ่ได้เด้นี่ โอ้โหโอ้โห
ขอโทษนะครับแม่ เอฟ ซี ครับหยอกกันพี่น้องกันครับ
จ้าโอ้คือจิมวนเนาะเพิ่นว่า บ่ได้ใส่ค่ะพี่แต๋ว
โอ้กันอะไรบ่ใหญ่ดอก
<laughs> แม่นค่ะพี่วาสนาเลิฟกับพี่ปีสายเดินค่ะ
ปาเต้ปาเต้นั่นหัวหน้า
สวัสดีนะคะ
น้ำตาล
คุณพี่สายชนคนหล่อสวัสดีจ้า
ค่อยอะไร ขนาดใหญ่เขาค่อยอะไร ไปไป
มาอาบกันเลย
เดี๋ยวจะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปอาบน้ำเอ้าคือไปน้ำน้องน้องสิไปอาบน้ำ สวัสดีค่ะคุณพี่พิชาภาอุปไปเยอะค่ะวันนี้ นู่นนะคะน้องแก้วตาก็สี่เชือกนะคะรถพ่วงนะคะ เลิศรักเอ่อ อุ้มบุญเลิฟปีใหม่น้องดาวนะคะปากกระแยงนะคะ
ไปเดี๋ยวไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปหน้าปกกัน
<laughs> เมือง เมืองตามตามหนองติดเลยบ่ยอมห่างหนองเลย
ไปฮอดไปฮอดคุณไล่กดรถเด้อ เพราะว่าที่โชคบัญชีวัดครับ
เตรียมแบตสายชาร์จให้พร้อมเอา เอามาแต่อัน ดาราวาน
ใบของอยู่ข้างในน่ะ
ช้างเยอะวันนี้โอ้คาราวานช้างเออแมนค่ะแมน
เดี๋ยวมาตะปุ่งเขาไปเอาก็ได้ดอก
ได้แตะแบตสำรองสายชาร์จลืมเอามา
เออ
ดีเนาะ
เออผมไม่ได้เอาใบคำลองมา
เออ เอามาแบตสำรองแต่สายชาร์จบ่ได้เอามา
เขามีสายไปให้ชาร์จเลย
กระทั่งว่าผัดผ้าผ้ากับผ้ามาเลย
อ๋อพ่อเสมก็ยังชั่วแล้วค่ะพี่สายชนขอบคุณมากๆนะคะไหนพ่อเสมพี่สายชนเพิ่นสามเป็นจังได
ครับก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผมขอบพระคุณมากครับที่เป็นห่วงครับผม
ไปแล้วลูกสาวไปแล้ว <laughs> สิไปหาหมู <laughs> ห่างหมูบ่ได้
ยัง
ห่างห่างเพื่อนไม่ได้นะคะต้องไปอยู่กับเพื่อน
มันหลายทาง
พ่อเสียงต้องกินยาลดความขยันเนอะ
ทำน้อยๆค่อยๆทำ
<laughs> เนาะพี่วาสนาท่านบ่กินเอาบ่อยู่อีหลีล่ะ
ทำบุญอย่าทำให้ลำบากตัวเอง
โอ้ผู้ใดบริจาคถังนี่
ผู้ใดบริจาคเขาไปซื้อ
เอาติ นึกว่าตาอันสิเอาถังอันเทศบุญนำสันดอก เจ๊ไพบูลย์ไปไหมแม่สม อันไปตะเจอันเจยังโกเจรำพูนค่ะพูนบ้านน้องน้องบัวมาแล้วค่ะ บ้านน้องบัวมาแล้วนะคะนู่นเดินเข้ามาแล้วนะคะ นู่นค่ะพี่บัวกำลังเดินเข้ามานะคะ ผู้ใดเน่นั่นผู้ใดเน่นั่นยางมานั่นแม่ค่าย หาแม่ค่าย ผู้ใดเน่ยางมาน้ำน้ำพี่บัวไหม
หมดเลย
ก็มีบุญคล้องมี
ไม่ตัวน้อยๆน่ะ
ตัวน้อยๆกะกะละมังกะละแม่
โอ้กะละมังกะละแม่
โอ้ยกะละมัง
กะละแม่กะละแม่อยู่อันศรีสะเกษนี่กะละมัง
ว่างบ่ได้เลยมันบอกกะละมัง
<laughs>
เขาจะเอาไปเลยกินของเขาเนาะ
โอกาสโอกาสกะละมังสั่งเองเด้อ
โอ้ถือกะละมังไปพร้อมโอ้ขาดบ่ได้อีหลีตัวละเนาะ
เบิ่งตัวอุ้มบุญบักอย่าง
เออน้ำฝนธิดากะละมังโอ้อ้วนเนาะจำบ่ได้
ตัวน้อยๆมาแบกตัว
น้ำฝนน้องวัดนั่นตีเด็กวัดนั่นตี
บ่การนั่นน่ะอันสงกรานต์นั่นแหม่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเจ้าหญิงกะละมังเพิ่นว่า
ที่อยู่ทางทางอันบ้านเลนพุ่นน่ะทางพุ่นน่ะเทิงพุ่นน่ะ
พ่อเสียมอาการปวดหลังดีขึ้นยังคะก็ดีขึ้นแล้วนะคะคุณพี่เอ่อพุทธวดีพุทธวลีขอบคุณมากๆนะคะที่เป็นห่วงนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะไปค่ะพุ่นถือกะละมังไปพร้อมเจ้าหญิงกะละมังเพิ่นบ่ห่างเลยไม่ห่างกะละมังเลยนะคะนุ่นอยู่กับพี่บัวนะคะนุ่นเจ้าหญิงสายฝนเจ้าหญิงกะละมังน้อยโอ้โหวันนี้วันใหญ่ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะงานช้างจริงๆเราจะไปกันหมดขบวนนี่เราก็มาลุ้นกันว่าใครจะไปก่อนใคร <laughs> แต่ที่แน่ๆพี่ปีอย่าห่างน้องดาวเด้อ <laughs> สร้างหลายปะนี่ <laughs> ห่วงพร้อมปะนะ <laughs> เนาะผู้ใดเอากับผู้ใดเล็ดติเนาะพ่อใหญ่เปีกเออนั่นพ่อใหญ่เปีกสีล่องพ่อใหญ่เปีกสีล่องเอากะละมังเอาล่องเบิงเอาล่องเบิงเออเขาแนมของเขาอยู่ได้นั่นน่านั่นเออเออเออโอ้ห่วงอีหลีห่วงกะละมังอีหลี <laughs>
นี่ไปยังอยู่นี่นะ
พี่บุญคองเหรอคะบุญคองได้ไปบ่ฮะไปติโอ้แม่ค่ายว่าพี่บุญคองก็ไปนะคะเอ็นดูพี่ปีเป็นห่วงน้องอ้วนตลอดเวลาใช่ค่ะอืมสาวกะละมังหน่อยผีเสื้อเจ้าคือสวยแท้ผีเสื้อติดหูไหมเออเออพ่อใหญ่ปีกออกมาแต่แม่เขาห่วงกะละมังงัน <laughs> อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อกะละมังหนูเด้อเขาว่าทั้งกินทั้งห่วงนะคะดูดูสายตาจ้องพ่อพริกอยู่นะสายตาจ้องอยู่เด้อพ่อพริกเอ้ย
เอาบนเอาบัวบนยืนบน
หน้าหวานหงดิน <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่นค่ะ พี่บัวกับมาค่ะ กะแย่งหน่อยสายโยกกะไปค่ะ
พยายามเบียดกันพยายามเบียดกัน
อ่าน้องสายฝนนะคะ น้องสายฝน น้องสายฝนน้องการะมังนะคะ
เดี๋ยวต่อแถวกันมาจะเป็นระเบียบ
เออสงสัย เอาคือมาอันต่อแถวละบัดนี้ ดาวคือได้เหรียญทองใหญ่แท้พะนะ <laughs> บ่ต้องห่วงค่ะเหรียญทองน้องดาว เอ่อกะละมังหนูขาดไม่ได้ หนูไปไหนหนูต้องเอาไปด้วยของส่วนตัว กินร่วมกับเพื่อนไม่ได้ค่ะ <laughs> ย่านติดโควิดติฮะย่านติดโควิดว่าสั่น <laughs> ถือไปเลยอุ้ยเป็นตาหักนี่เนาะ <laughs> ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ สายบุญของเรา โอ้ รับหนาก่อนค่ะ ด้าบ่ต้องไปด้า โอ้นำทีมโดยพี่บัวนะคะ พี่บัวของเราเบ้ยงามคักค่ะคุณเป็นขบวนเลย
สร้างน้อยสร้างใหญ่สร้างง่าบ่ง่าสร้างจอยสร้างอ้วนเห็นหมด
โอ้ พูดอะเสียงอันอันสอยท่องเพิ่นตีกันกับอันนั่นไหม
เอาแหลนไปต่อดาบพี่ปีใหม่อ่ะ
เฮ้อคำคูณแสนคูณ
รถดำเด้อพี่น้อง
นำทีมโดยหัวหน้าแก๊ง โอ้รถเด้อค่ะรถเด้อหลบก่อน เอารถปกติไปแล้วทั้งนั้น รถเพิ่นสิเลี้ยว
ชัดไหมคะชัดไหม
เออพี่บัวบานขอเสียงหน่อยเพิ่นว่า
ชัดบ่นอ
โอ้จู้ ต้องขออภัยด้วยค่ะเมื่อกี้ปิดเสียง
โอ้ยนึกว่าแก๊งเขาไม่มา
เพราะว่ารถ เปิดเพลงนะคะ
พ่อใหญ่รุ่นบอกว่าไปที่บ้านก่อนไปเริ่มบอก แต่ยังว่ารวมซุปตาครั้งยิ่งใหญ่เนาะ ก็สับเจ้าแม่
โอ้ยองคลักษ์องคลักษ์ก็จะแม่นหลายเด้อบัดนี้เด้อ
ปาทึกปานไปเกี่ยวหญ้าพี่น้องถุงไม้ถุงมือบ่ได้ใส่บูทเด้อดิ
<laughs> บ่แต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 ่ไปยกของจับของค่ะ <laughs> มันถนัดดีแหมใส่ถุงมือแล้วมันถนัดดี อืม อ้วนอย่าอะไรนะอย่าเผลอ กัดหางพี่บัวนะลูกพะนะ <laughs> อุ้ยเสียงใส่ท้องแหม เสียงดังโป้งล่างโป่งลางสิ <laughs> สวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ ดูค่ะดู เป็นขบวนเลย เป็นขบวนเลยค่ะนุ่นคัดท้ายด้วยรถพ่วงนะคะน้องแก้วตานะคะพี่นพรัตน์นะคะคัดท้ายนะคะ นี่ค่ะนี่เสื้อแดงๆนี่ พ่อเพิ่น
มาสร้างกับสร้างกันครับพี่น้อง
โอ้ยลืมติดโบให้พี่ปีตัว
แก๊งสายบุญแก๊งสายบุญ
โอ้ยแผนกถือรองเท้า <laughs> ว้ายงานนี้มีการเน็บรองเท้าเกิดขึ้นแล้วพี่น้อง <laughs>
มันบอกว่าจอจอดำ
การรวมตัวของเดอะแก๊งเป็นไรพะนะที่ยิ่งใหญ่มากใช่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่แอนแอนแมนบอคันนี่ช่องน้องดาวหมุนแล้วช่องน้องดาวหมุนช่องน้องดาวหมุน บอกแม่บอลเปลี่ยนเอ่อ ให้มือถือได้แล้ว โอ้อย่าตักใต้กันสอสิไปเฮ็ดบุญ เออแมนค่ะพี่แขก อ่าสร้างคือกันกับคนเลยตุปุตุปุอยู่
อย่าเป่าเลยเตือนรถเขา
รถเด้อลูกพี่รถเด้อ
เออเอาไปเลยให้เพิ่น เออ เมื่อกี้เขาไม่ได้เปิดเน็ตแค่ที่แค่ไพ่โอ้ยกับเพื่อนบ่เปิดเนาะ มันเปิดไฟออกมาแบบนี้
น้องน้ำฝน แมนบอน้องกะละมังน้องน้ำฝนค่ะ
น้องดาวอยู่นี่
<laughs> หวงคักหวงแน่เบ่นะ เออถือไปไตไปไตก็เอาไปน้ำอีหลีตัวละกะละมังเนี่ย
ดังปังแรงปังแรง
หัวหน้าเนาะ
ปังแรงปังแรง
โอ้ดาวปะโอ้ มือนี้ดาวได้แขนใส่ข้อสวย เราจะไปที่บ้านเอ่อคุณตาทองใบก่อนนะคะ เราจะไปที่บ้านคุณตาทองใบก่อนแล้วเราค่อยเข้าวัดกันนะคะ เอ่อเวลา เวลาไปญาติกะละมังเพิ่นเบิ่งดีดีเด้อพะดา <laughs> แต่ขนาดพอพริกไปยืนข้างๆเพิ่นก็ยังหวงเลย <laughs> หวงกะละมัง <laughs> วันนี้อ้วนอิ่มอิ่มอิ่มทั้งบุญนะคะ นี่อิ่มมากเลยนะคะ นี่นักกับนักเพิ่นนะ นักบุญ เออ เออ น้ำฝนคนละน้ำฝนนะคะ น้ำฝนอีกน้ำฝนเด็กวัดนะคะ อ่า อันนี้น้ำฝนของน้องการนะคะ สงกรานต์บ้านสงกรานต์นะคะ
ไม่ใช่เดินไปอย่างเดียว
สิไปหาคุณตาท่องใบ แม่นบ่
ไปทางไหนก็ไปด้วย ต้องแยกก็ไป
แม่น แม่น เออลืมบอกเลย สร้าง สร้างอยู่ไส
ปลาเล็กมาแล้ว
สร้างแม่นเด็กมาหูบ้าน
ประมาณนั้นวะตามที่บอกว่า
แม่น แพงแห้งนึกว่า นึกว่าแตะเหมิดรถบ่แม่น
เสียงกอละมังดังปังมัง
โอ้
เริ่มติดตุ้นกับติดตุ้นกะละมังหุดปังมัง
<laughs>
หามแรกนะลูก
อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวไปติดตามต่อคลิปวิดีโอหน้านะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เนี่ย ฉันขี้เบียดใส่เบียดหัวเถอะวะ
ห่วย คือเบียดมาจังสิล่ะ
ไอ้ทำ